ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ พอดีมีน้องคนหนึ่งนะครับ ส่งคำถามทดสอบ IQ มาให้ผมจำนวนสองข้อ ซึ่งผมรู้สึกว่า ข้อหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ยากมากเนาะ ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยากจนผมอยากจะทำคลิป ซึ่งสองข้อนั้นก็คือสองข้อนี้ครับ โอเคครับ ทีนี้ถ้าคุณอยากลองทำดูเองนะครับ ก็พอดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองทำดูว่าทั้งสองข้อเนี่ยคุณได้คำตอบแบบไหน แต่ถ้าคุณทำเสร็จแล้ว งั้นไปดูเฉลยกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยว่าอันนี้เป็นเฉลยนะครับ ในรูปแบบการคิดของผมนะครับ ถ้าใครมีการคิดวิธีอื่นที่ได้คำตอบตรงกัน ก็ลองเอามาคุยกันได้นะครับ ข้อนี้นะครับเป็นข้อที่หนึ่งนะครับ จะเห็นว่าผมแบ่งรูปเป็น แถวอย่างนี้เนาะ เป็นแถวอย่างนี้ โอเค เป็นสามรูปด้วยกันเนาะ รูปแรกเนี่ยจะประกอบด้วย สามรูป เนาะ วงรีในวงวงรีวงรีในรูปที่หนึ่งเนี่ยจะมี วงรีสี่วงเนาะ วงรีรูปที่สองมีสองวง วงรีรูปที่สามเนี่ยมีสองวงนะครับ ทีนี้วงรีรูปที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีขีดขั้นกันตรงกลางเป็นรูปกากบาทเนาะ วงรีรูปที่สองเนี่ยจะมีขีดขั้นตรงกลางอันเดียว วงรีรูปที่สามเนี่ยจะไม่มีรูป จะไม่มีขีดอะไรตรงกลางเลย เพราะฉะนั้น ข้อนี้ครับผมก็เลยลองเอาวงรีข้างในเนี่ยมันเหมือนเครื่องหมายบวกใช่ไหมผมก็เอาวงรีที่มีค่าเป็นบวกเนี่ยมาลบกับวงรีที่มีค่าเป็นเครื่องหมายขีดอย่างนี้เหมือนเครื่องหมายลบเนาะผมก็เอาบวกกับลบเนี่ย มาบวกลบกันเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะกลายเป็นบวกสี่ลบกับสองก็จะได้คำตอบคือสองส่วนผลลัพธ์เนี่ยเราไม่ใส่เครื่องหมายอะไรเลยเพราะมันคือผลลัพธ์เนาะ ทีนี้มาดูรูปที่สองกัน รูปที่สองเนี่ยก็จะเป็นบวกหนึ่งกับบวกหนึ่งรวมกันได้สองก็ไม่ใส่เครื่องหมายอะไรนะครับทีนี้มาดูรูปสุดท้ายครับ เรากำลังจะหา รูปนี้เนาะ รูปที่รูปสุดท้ายเนี่ยจะมีวงรีอยู่ห้าอันรูปแรกเนาะลบกับหนึ่งก็จะเป็นห้าลบหนึ่งได้ค่าเท่ากับสี่นะครับก็จะเป็นกลายเป็นสี่ที่ ไม่มีขีดข้างในตอบข้อ นี้ครับ มาเริ่มข้อสองกันเลยข้อสองนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ผมบอกว่ายากเพราะตอนแรกผมไม่รู้ว่า pattern มันจะเป็นยังไงเลย pattern มันจะเป็นเอ๊ะแนวนี้หรือเปล่าหรือ หรือแนวนี้ ผมลองผิดลองถูกลองมั่วเยอะมากนะ จนกระทั่ง ผมมั่วจนกระทั่งผมงงว่าไอ้วงกลมวงเนี้ยมันวงผิดหรือเปล่า ไอ้วงเนี้ยมันควรจะไปอยู่แถวนี้หรือเปล่ามันวงผิดหรือเปล่าผมมั่วขนาดนั้นว่าเอ๊ะไอ้วงนี้มันคืออะไรสุดท้ายผมมาสังเกต ว่า ทุกวงกลมอะครับมันจะมีด้านที่ชิดกับมันที่สุดอยู่ด้านหนึ่ง อ่าอย่างวงกลมเนี้ยจะมีด้านที่ชิดกับมันที่สุดคือด้านนี้ ใช่ไหมครับ ไอ้วงเนี้ย มันดันไม่ชิด กับด้านใดด้านหนึ่งมันดันชิดกับสองด้าน อ่า ผมมาสังเกตช้อยข้อนี้ไอ้วงกลมวงเนี้ย มันก็ชิดกับ สามด้าน เนาะ ผมก็เลย เริ่มหาคำตอบจากตรงนี้ดูนะครับ ทีนี้มาดูวิธีที่ผม คิดไอเดียนี้ออกมาเนาะอย่างรูปแรกเนี่ยวงกลมเนี้ยมันชิดกับด้านนี้เนาะ วงกลมนี้ชิดกับด้านไหนด้านนี้ใช่ไหมครับ ผมแบ่งเป็นอย่างนี้นะอ่าผมแบ่งเป็นอย่างนี้ โอเค อย่างนี้ วงกลมนี้ชิดกับด้านบนถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นวงกลมแต่ละวงเนี่ยมันจะเลือกด้านของมันอยู่อันเนี้ย ก็จะเลือกด้านอยู่ สามด้านถูกต้องไหมครับอันนี้ครับผมมองว่ามันไม่ได้เลือกด้านไหนด้านหนึ่ง มันอยู่สองด้านนี้เลยผมก็ให้นี่ สองอันนี้เลือกด้านนี้ผมให้เป็น ด้านนี้อันนี้เลือกด้านล่าง เพราะฉะนั้นรูปนี้วงกลมแต่ละวงมันจะเลือกด้านอยู่สี่ด้านถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเห็นสามสี่หรือตรงนี้จะเป็นห้า ผมก็ลองดูว่าอ่ะอันนี้เลือกด้านนี้หนึ่งอันนี้เลือกด้านนี้ สองรูปสุดท้ายต้องเป็นอะไรถึงจะได้ห้ามันต้องเป็น วงกลมที่มี เลือกด้านอยู่สามด้านเนาะผมก็เหลือบมาเห็นรูปนี้พอดี เนาะ รูปนี้เนี่ย โอเค รูปนี้เนี่ย มันจะชิด ด้านนี้ ด้านนี้ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งสองแล้วก็บวกกับสามเป็นห้า ผมก็เลยเลือกตอบข้อนี้ซึ่งพูดตรงๆว่า ผมไม่มั่นใจว่าวิธีคิดผม อาจจะไม่ถูกก็ได้นะผมไม่มั่นใจแต่ไอเดียผมออกมาเป็นอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดได้ คิดได้แบบอื่นคิดแบบอื่นแล้วมันออกมาเป็นอย่างนี้เพราะว่าน้องที่ผมถามเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันเฉลยข้อนี้แหละอ่ะพอผมทำเสร็จผมส่งไปให้เขาดูเขาบอกมันเฉลยข้อนี้ผมก็อู้ วิธีคิดนี้เหรอเนี่ยอ่าใครมีวิธีคิดอื่นก็ลองดูได้นะครับเผื่อจะได้คำตอบตรงกันแล้วมีวิธีคิดที่ง่ายกว่าผม นะครับ สำหรับวันนี้ขอก็ขอบคุณมากครับขอนอกเรื่องนิดนึงนะผมรู้สึกว่ามันสนุกดี